ชื่อลึกเอาไปขายในไกลนี่
เอาไปขาย
บ่ได้ขายซ้ำ
เอาคือชาติ
ชื่อในใดลาตัวน่ะ
ชื่อลักกี้
เด้นี่ทึกเลยทึกทั้งนอกฮะโอ้คิดว่าไผ่เคยเล่าอ่ะนี่ <laughs> ได้ยังเดือนนี้นะ
ได้เชียงน้อย
ทักทายสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะสบายดีแล้วบรรยากาศยามเช้าๆด้วยมื้อนี้ พาทุกคนไปสำรวจทางทุกคนว่าสิเดินทางอ่ากลับเมืองนองมื้อนี้ แต่ว่าน้ำท่วมหลังอ่าฝนตกเนื่องจากฝนตกสองมื้อสามมื้อติดต่อกันเลยนะ น้ำท่วมทางเอาไปบ่ไปบ่ได้แล้วรถนี่ แต่ว่าเฮาสิย่างสำรวจเบิ่ง เห็นชาวบ้านเขาไปตลาดกับนี่แต่ ย่างไป รถไปบ่ได้ ลัดไปตามให้ตามสวนเขาเลยบาดนี้ พุ่นรถโดยสารก็มาหับคนก็ถือว่า <laughs> มาพอแต่ฮอดหัน ความไปบ่ได้นะ คนย่างกลับมาคนย่างความมานี่แหละก็รถโดยสารลัดเอาข้าหัน ไปบ่ได้แล้วทุกคน ชาวบ้านมาแต่ตลาดเช้าๆบ่ทันเขาซ้ำ <laughs> ฝนตกเขาก็บ่ได้มาตอนเช้านะ ยังหกโมงเจ็ดโมงอยู่แต่ว่าสายสำหรับตลาด <laughs> แต่ว่าสำหรับเราไปให้ไปสูตรนี่ถือว่ายังเช้าอยู่ แต่ว่าผู้ลงขายเครื่องอยู่ตลาดนะเขาว่าสายและหกโมงเจ็ดโมงนี่สายแล้วเลิกแล้วตลาดเลยทุกคนเป็นตลาดเช้านะ ขายแต่เฉพาะตอนเช้าประมาณสองสามชั่วโมงก็เลิก ชาวบ้านก็จะกลับ เส้นทาง สภาพของเส้นทางที่น้ำท่วมมาเลย อืมน้ำก็ มันจะไหลออกมาแต่ห้วยนี่ ท่วมเส้นทางตรงที่มันต่ำขัวก็คาดได้นะฮะ เขาเฮ็ดใหม่ยังบ่ทันแล้ว แต่ว่าซ้ำนี้พอไปได้ ถ้าว่าครัวบ่คาดนะทุกคน ทางคุณก็อยู่ท่วมอีกอยู่ทงอันนี้นี่ ท่วมเส้นทาง อ่าระหว่างบ้านนิชิวหาบ้านนามะเกลือนะ ตัวนี้เป็นบ้านนามะเกลือทุกคนนี่ ห้วยตัวนี้กำลังเฮ็ดครัวใหม่ รถบ่สามารถไปได้ นี่ พุ่นสภาพน้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาชาวบ้านพุ่น อันนี้เป็นเส้นทางออกสู่บ้านหินชิว บ้านหินชิวนี่น่าจะบ่ท่วมได้ตามเบิ่งนี่ รถโดยสารมาเอาคน คนก็ลงมาย่างมาบอนค่อยมานี่แหละก็จะไปขึ้นรถโดยสาร กลับบ่ได้รถโดยสารคันนี้ก็เป็นรถของบ้านนามะเกลือนะ แต่ว่าเมื่อเฮือนบ่ได้ปะอยู่บ้านหินชิว ยามต้นยามโต้งม่วนได้เวลาฝนตกน้ำขึ้นแบบนี้นี่ป่าลงห้อยลงห้องเลย <laughs> ช้ำสิเอา ผู้ใดหน้าไก่ห้วยเฮ็ดตอนเฮ็ดโต้ง เฮ็ดตอนนี่ถือว่าบ่อยู่เฮ็ดโต้งใส่ห้วย ได้น้ำ หลายนี่ช้ำได้ป่าเวลาน้ำมานี่ถ้าคล้องเอารถแล่ป่านี่ได้น้ำช้ำได้ป่านะ โอ้เกือบชาวบ้านทิ่มเลยนี่เนาะคาดนี่ <laughs> นี่ เกือบคาดทิ่มเลย เฮ็ดหยังนั่นน่ะจอบหาหยัง
จักมันยัง
ฮะ
เจ้ามันยังขวัญ
ควัดมาใช้
นี่เลยนู่น
หนูบ่ มันควัดขึ้นนี่บ่ มาได้ใช้เดยวนี่นะ
มาแต่นะ
ยามต้น
บ่นะไปเบิ่งน้ำนี่นะ
เออเบิ่งน้ำเบิ่งมันก็ลายแล้วฝนตกได้ยังเดยวนี่นะ
ไล่เลย ได้เชียงน้อย
ได้หน่อไม้
เออ
โอ้ขึ้นมาได้ป่าบ่ได้ใช้หม่องบ่
บ่บ่ มันบ่มีนะ
หน่อไม้ยัง เบิ่งขนาดหน่อไม้ยัง
หน่อไม้ไผ่
โอ้ได้หน่อไม้หน่อไม้ไผ่อันนึง
เออ
คือบ่ใช้หม่องใช้เบ็ด
บ่
<laughs> บ่เฮ็ดโต้งบ่
บ่นะ
โอ้อย่ามาเฮ็ดโต้งนี่เฮ็ดใช้ห้วยนี่ได้หลายได้หลายเลยป่านี่
บ่
โอ้ทางไปหินชิวนี่บ่ได้ท่วมเนาะ
เออ
ท่วมแต่บ่อนนั้นน้อยนึงแม่นบ่บ่อนกิ้วน่ะท่วมบ่
ท่วมคือกันเลยบ่กิ้วหั่นช่องเบิ่งเลย
เออ บ่อนมาคาดนั่นน่ะคือสิท่วมบ่อนนั่นน่ะ
บ่บ่ท่วม
บ่ท่วมเนาะ บ่บ่ท่วมทางนั้นทุกคน แต่ว่าสภาพเส้นทางนี่ยากแต่บอนเฮาไปบอนโคนี่ชื่อเนาะบอนโค เปงบ่แล้วนี่ชื่อได้ เพราะว่าเฮาสิมือบ่ได้มือบ่ได้น้ำโคตัวนี้ทุกคน สงสัยสิกลับบ่ได้มื้อนี้ ว่าสิกลับมื้อนี้แหละ หากแต่ว่าในหลายสภาพเส้นทางก็ ปืนนี่ธรรมดาอยู่ทุกคน เส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางที่ว่าชาวบ้านระดมกันเฮ็ดได้ เก็บเงินกับแต่ละบ้านแต่ละบ้านแล้วก็พากัน จ้างเฮ็ด ส่วนหลายก็เส้นทางแถว เขตบ้านข้อยนี่มีแต่เฮ็ดเอง เพราะมันยุ่งยากในการสัญจรไปมา อ่าเวลาเที่ยวไปเมืองไปหน้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไปหาซื้อเครื่องซื้อของมันลำบากหลายก็เลยว่า ชาวบ้านแต่ละบ้านก็เก็บเงินกันแล้วก็มาโฮมกัน เป็นกองทุนก้อนใหญ่หนึงแล้วก็สามารถจ้างรถเฮ็ดเลยนะ อืมเด้อน้ำนี่ ถ้าเราใส่หม้อคักเวลาน้ำขึ้นแบบนี้ทุกคนป่ามันจะนะป่าบ่ใหญ่ดอกป่าช่วงนี้นี่ป่ากำลัง น้อยๆ ปลาเข่งก็ซ้ำซ้ำเล็บ <laughs> คันสิเว้าแล้วก็ทุกคน <laughs> ถ้าว่าเป็นปลาข้อก็ซ้ำปูมืออ่าซ้ำประมาณนั้นแหละยังบ่ทันใหญ่ถ้าว่าเป็นเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองโอ้ใหญ่เวลามันสิลงตอนลงโต้งเวลามันสิใกล้สิหมดฝนคือคอยเว้านะอ๋อตัวโอ้ลมว่อยๆคือเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองครับแต่ว่าน้ำท่วมอืมฝนก็บ่แห้งปานนั้นนะแต่ว่ามันตกเป็นระยะเวลาดนซื่อๆทุกคนช่วงมื้อชามื้อตกบ่แห้งถ้าว่ามันตกแห้งในบอนสถานที่บอนเฮาอยู่นี่ท่วมหมดได้นี่แต่ปีผ่านมานี่ได้บอนนะกะมันคาดนะบอนต่ำๆนะแต่ก่อนทางสิบอนนะก็สูงเลยเวลาน้ำท่วมน้ำทั่งแล้วมันคาดเขาก็บ่ได้ถมคืนนี่เขาเกตเลยเด้อันนี้ถือว่าฝนบ่แห้งแต่ว่าฝนตกดนคือค่อยเว้าเลยสองมือสามมือมันตกถ้ามันตกแห้งโอ้ยสถานที่ที่เฮาอยู่นี่รอดเป็นทะเลหมดเลยนะแถวนี้นะชาวบ้านผู้ที่บ่ฮู้ก็ยังมาอยู่นะเขาก็ได้มาแล้วก็กลับคืนมาแล้วก็กลับคืนเขาบ่ฮู้ว่าทางบ่นั้นไปบ่ได้นะหลายคนเห็นเขากลับคืนเมื่อเช้านี่ก็ว่าหามือนี่หามือบ่ได้เด็ดขาดและทางนี้นี่ถูกตัดขาดอย่างแน่นอนแหละแต่ว่าเราจะไปกู้สำรวจเบิ่งทางเบิ่งนั้นนี่สิมือทางนั้นนี่ทางบ้านนาโพนะทุกคนลัดมาใส่บ้านนาขมีนเอาสิไปลงเบิ่งทางนั้นบางเทื่อมันไปได้แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่อยไปฝากเครื่องเมื่อวานนี่ถือว่ายังไปได้อยู่สำหรับเห็นรถจักรเข้าไปก็ถือว่าเลิกเติบแล้วถ้าว่าน้ำบ่ขึ้นตื้มเลยถือว่าน้ำอยู่ในระดับเก้านี่ถือว่ายังไปได้อยู่ย่านแต่ว่าน้ำขึ้นตื้มอีกเพราะว่ามือวางแจ้งนี่ฝนตกแห้งเติบนะได้ประมาณชั่วโมงหนึงตัวว่าตัวที่ว่ามันแห้งแล้วก็มันค่อยๆๆลดระดับลงถ้าว่าน้ำบ่เพิ่มขึ้นอีกนี่ถือว่าไปได้อยู่แต่ว่าลำบากอะไรผู้เดียวถือว่ายากอืมโอ้โหตัวนี้ก็ผุพังไปหมดเลยหลายปีเลยนั่นรถไถทั้งรถไถรถจักรเข้ามานะเขาก็บ่ฮู้คือกันตาเบิ่งอืมสิลงไปได้บ่เจ้าย่างไปในห้วยนี่ <laughs> ช่องชามโชว์คนผู้ชามสี่เมตรพุ่นแหละแต่ว่ารถไถนี่ถ้าว่าชุกปิดจักแล้วอัดหมดท่ออากาศท่อหยังท่อไผ่ท่อหยังมันแล้วก็เห็นเขาชุกไปอยู่ได้ผู้บางคนเขามีเวียกจะปิดจะไปหาชื่อเครื่องชื่อของเขาไปเลยแต่ว่าต้องได้เอาเชือกดึงไปได้บ่ทางนั้นน่ะ
เป็นยังยังบ่ได้เอาได้โขนแหละ
เอาได้โคได้อยู่ตีนยางนี่
โอ้ห้ามยังเดี๋ยวนี้
เอามันว่าเยอะกับจะเมื่อบ่ได้น้ำหลาย
ฮะมัน อันกิน
ชื่อบ่ชื่อหยัง
ครบหมดมันไม่กระเซาะกระแซน
โอ้อันนี้แห้งได้หลาย
ก่อนไปใส่หูมึงดิ
ชื่อลึกเอาไปขายในไกลนี่
เอาไปขาย
บ่ได้ขายซ้ำ
เอาเฮ้ยสาบสามสิบเอามาปิ้งกินข้าว
จะได้เท่าไหร่จะได้ช่องเชนบ่
บ่ที่สาห้าสิบยังใครได้
อันนั้นแม่สิได้เมื่อบ่วันนี้นะ
จังเละ
วันนี้โคยันน้ำลายแม่บ่นะ
ชื่อเฮยอยู่บ่ขอบคุณน่ะ <laughs>
อ่าลูกไปแม่
อ้าวบ่ฮู้ว่าสิมื้อได้หรือบ่ทุกคนทางนี่เบิ่งนี่ แต่ว่าบ่มีรถ <laughs> ไปบ่ได้เลยนี่ย่างเอา มาแต่ไปขายหรือไปซื้อนี่
ทั้งซื้อทั้งขาย
แบกหยังตัวนั้นน่ะ มีหยัง
เจ็ดมาลำไย
เขาพากมาลำไยมา ป้าตัวพากมาแต่เมืองนอกพุ่นเลยเนาะน่ะ โอ้มาลำไยก็ได้พากมาแต่ไกลอยู่เฮ้ ได้หยังเจ้า
พักพักพัก
เอาพักไปขายหรือชื่อพัก อืมตัวนี้ได้ทางที่ว่าเขาอันนั้นนะทุกคน ทางเข้าไปคู่ตัวนี้ <laughs> ปกตินี่ไปได้อยู่แต่ว่าเขาเฮ็ดครัวไม้ครัวฮักเลย เขาเฮ็ดครัวคอนกรีตนะ น้ำแกงฝนตกช่องมือชามือเลย เฮานี่ถือว่าสิมือบ่ได้เลยตามเบิ่งในมื้อนี้นี่ เอาสิใต้ไปลองเบิ่งเอา รอดอยู่บ่เนี่ยคือบ่เห็นขู่เลยเนาะก็ทำก็ทำตีนไปได้ <laughs> ถ้าว่าปลิงปลิงปางลงนี่ก็จบกันเลย ทางกองทางหยังไปนำกันเลย ตัวนี้นี่ไม้ตัวที่ว่า แบบเขาเฮ็ดขู่นั่นแหละทุกคนนี่มานี่น้ำเอาไปเลยพู ไปหลายเลย อืม น้องแบบนี้อยู่ตามแคมเดินนี่คักทุกคนตามแคมห้วยแคมห้องนี่ เวลาน้ำแกงน้ำรอดมาแล้วก็ปลาจะขึ้นมาค้างอยู่นี่เวลาน้ำลงปลาอยู่นี่แหละ ชะเอาใช้เบ็ดเอา มุน <laughs> หน้าพายุในนี้ก็ถือว่ามีปลาหลาย เวลาน้ำลงไปปลามันจะบ่ได้ลงน้ำน้ำเด้มันจะค้างอยู่แถวหนองแถวอย่างนี้แหละนี่ดีนี่ แถวหนองแถวอย่างนี้ ถ้าว่าปลาหลายก็เอาจักมาชูบเอามันแห้งแล้วเก็บเอาปลา ใช้เบ็ดเอาใช้หม้องเอา หนองขนาดน้อยก็ช้าเอา เด้พอได้อยู่ได้กินได้ ปูปลาหนาน้ำเนี่ยกลับขึ้นแล้วรถคันนั้นกัน <laughs> รถไถคันนั้นว่าจังมานี่มาบ่ได้ดอก สิมาได้ในเบิ่งนี่น้ำนี่ทุกคนพุ่น โขกำลังเฮ็ดไม้เล็กชี้ชับลาบอยู่พุ่น ถ้าว่าน้ำบ่ท่วมก่อนเขาเจ้าก็เฮ็ดไว้อยู่นะ โอ้ มันง่ายเลยไปนี่
นำหานำ
น้ำมาน้ำจะไปทางไหนนี่นะ
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้านไปยังนี่
มานอนดินน้ำเข้า
เออ เมื่อหน้าเมื่อหน้าเขามีเมื่อเห็นชีพนี่
เออ หามโคอยู่เลยนี่
เออ ดีแต่ยังมีครูตัวนี้ได้ทุกคนแต่ฉันไปบ่ได้ได้ตัดขาดเลยนี่ พอได้ใต้อยู่รอตัวนี้เฉอะแต่ว่ารถน่ะไปบ่ได้ <laughs> โอ้โห ห้วยบ่ตัวนี้นะ ดึบลงนี่เลยเนาะไม้ตัวนี้นี่ไม้เบบนี่ไปแล้วเนาะนี่นะเขาบอกเก็บไว้ พากันไปใช่เด้นี่นะ
สวรรค์
เออรถโดยสารไปบ่ได้ต้องได้ย่างไปเนาะ บ่แม่นย่างไปสวรรค์ติย่างไปขี่รถอยู่นี่ติ <laughs> โชเฟอร์รถโดยสารนี่ก็บ่ได้อยู่เลย ป้ารถไว้อยู่พุ่นแม่นบ่
เออบ่ได้ผล ทำไม่ได้
อันนี้ก็ผู้โดยสาร
เออพลึกพลังแท้
เออ ตกมือชองมือตีต่อกันด้วยนี่ก็มันบ่แห้งปานใด
เออ
เหยียบไม้นี่ได้มันปีนลงหันได้มันห้วยที่ตัวนั้นน่ะ เออมันดึบลงหันพี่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  เออ
ไปลงน้ำนี่เอา
เออ รถโดยสารเห็นเขาไปแล้วได้เมื่อกี้นี่เขาจอดอยู่ครัวนี่ รถรถคันนั้นตั้งห้ากบ่ เอาย่างไปเฮาก็ย่างกลับอีกบาทนี่ เอาย่านกันนะ <laughs> นี่ไม้ตัว ไม้ตัวนี้ก็ไม้แบบขัวตามเบิ่งนี่ทุกคนนี่ นี่ มาค้างอยู่ในนี้นี่ โอ้นี่โขชาวบ้านใต้เห็ดใต้ไปหน้าเขา โอ้แต่ก่อนถูกได้ แต่โดดเลย แต่เข้าได้ทางได้ขู่ตอนแล้วเขาก็ปะ เวลาขู่ตอนนั้นไปบัดนี้ก็ น้ำแกงมาอันนี้ก็ได้กลับมาใช้อีก มีประโยชน์อีกคืนอีก โอ้คิดว่าไผ่เคยเล่าอ่ะนี่
ฮะ
<laughs> คิดว่าไผ่จะไปทางไหนนี่
จะไปซื้อของ
ชื่ออยู่ไหน
อยู่ตลาดดันซิ่วเนี่ย
เอออยู่ตลาดนี่ย่างไปเท่านั้นแหละ
เออ
บ่ได้รถรถจะไปนะฉันค่อยก็มือได้แหละ
ฮะ
นอนอยู่หน้านอนอยู่หน้าได้เจ้าน่ะค่อยไปมันคือบ่เห็นอยู่หน้านะ
นู่นขึ้นนาดงไปแล้ว
โอ้ย้ายหน้าเลย
เออ ย้ายแล้ว
ไปลิ้นน้ำอยู่หน้าหันในเมื่อวานเมื่อชื่นนี่ไปแล้วบ่เห็น
นั่นแหละว่าจะไปซื้อของให้ลูกให้เต้าเนี่ย
ห้องเคยเล่าเคยเล่าก็ชะมอยอยู่
เงิน
แล้วมาแล้วดำหน้านะ
จะไปเบิกเงินด้วย <laughs> โอ้ไปไงเลยตายเลย
แล้วรู้ว่าดำหน้านะ
พานกระขาดฮะ
แล้วแล้วดำหน้านะ
แล้วแล้วไปขึ้นไปดำนาดงเพิ่งจะแล้วเมื่อวานวันก่อนนี่
ชี้ธงแล้วมาแล้วบัดนี้
สี่ทุ่มแล้วแล้วไอ้สี่ไอ้สี่ทุ่งนั้นแล้วแล้ว
โอ้ดูไหวเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้จะไปชื่อเครื่อง
เออ มันหลายหลายหลายคน
อืม
มันพี่น้องกันหลายคนก็เลยไอ้นั่นโอ
เฮ็ดไหนโทรให้เขามาฮับบ่
้ ไม่ได้โทรแล้วเดี๋ยวจะลองโทรหาพี่ดูแล้วให้เขา ไอ้นั่น ไม่ไม่รู้จะ ฝากตังค์
จะไปเอาเงิน
อืมจะไปเอาเงินซื้อของให้ลูก
อยู่ โอ้ ชวนหลาย
นู่นนะต้องไปนู่นนะ
ชวนหลายเงินอยู่ในธนาคารเงินเงินอยู่ในบัตรเนาะบ่มีเงินชดมันยากเลย
เข้าไปเนี่ย เออใช่เงินในบัตรหมดไม่ไปเอาใส่บัตรไม่ได้ดิ
<laughs> เออ
ใส่บัตรมากแล้วก็ใช้มากเออเราต้องจำกัดตัวเอง
<laughs> แล้วแล้วเนาะบัดนี้
แล้วแล้วครับ
ขี่โค้งไปทางนั้นคอยว่าจะโค้งไปพุ่น
โค้งโค้งไปไหน
พุ่นแล้วทางโพชัยพุ่น
โอ้ แล้วนี่ประชาชนก็สัญจรไม่ได้เลย
เขาได้อยู่แต่ว่าเขาย่างไป ดิโดนเขาไปวันนั้นนะไปนะ เคยเล่ามาสำรวจทางจะไป จะไปซื้อเครื่องให้ลูก
ผ่านเขาทำให้
ไปกดเงินเพื่อนเพิ่นว่า
เสร็จแล้ว
บ่มีเงินชด <laughs> แต่ว่าไปบ่ได้เบิ่งสภาพทางครูก็ยังบ่แล้วนะ ครูก็หาก็เฮ็ดนี่ ว่าเร่งมือกำลังเฮ็ดให้แล้ว หากเฮ็ดมือสองมือน้ำมาก่อนก็เจ้าก็เลยล้มเลิก โจะซะก่อนนะ
เอาไว้จะแทนเอาไรลำหลังกับบ่ท่าน
จะไปใช่เจ้าน่ะเดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่ซี่อยู่ผู้
ยางแล้วเนาะ
เออ
มีรถมาหับเอาบ่
บ่เหลยางนะยานคนจากขี่รถ
อืม รถไปบ่ได้เลยจะเป็นได้ยางแล้ว
เออตัวยาน
อ้าวพลาดไปครูตัวนี้ก็ปะตะกี้เนาะ
เออ
มันน้ำท่วมในนี้ครูตัวนั้นขาดแล้วกลับมาใช้อีก <laughs> ชาวจับนี่ก็ตามเฮ็ดเบิ้งเฮ็ดไม้มือว่านมือชื่อนี่รถได้นี่ไม่ไหม้ไหมนี่
ป้ามาลอดเลย
<laughs>
ถ้ามันกระจองตัวเนาะ
ฝนบ่ตกก็กลางจอง
ยับลายกึกข้างในยับลาย ค่อยๆก็เสืออย่าพาไว้ขยานที่ไหน
หืม
อย่าพามาไว้ขยานนะ
มันเป็นหยังมันบ่ฮักดอก แต่ฮักก็ไปมาชงแล้วแหละเฮานี่ <laughs> บ่ไปเอาไกลเนาะมีแต่กอไม้นี่มันยิกเข้าน้ำนี่แหละ
ตาย
ฟันเขานี่นะ ใช่เลยนะ
เขาสั่นเขานานนี่ละ นั่งไม่ได้ไงโดงน่ะ
มาคอยเด้อก็ไปเฮิดปุ่นผ้าอันนี้มาข้าวเดียวว่ะ
เจ้าก็จะตึกจะรุง
มาเขาบ่เห็นเลย
เออ
เดี๋ยวบอกไปสิซิวน้ำเพิ่น
เออ
ไปตึกอยู่ใช้เจ้าหน่อยตึกจะรุงนะ
ตึกอยู่นี่ละตึกน้ำมันนี่ละ
เคยได้อยู่บ่
บอกเออแต่เข้าเถอะพอได้กิน
ได้ปลายังดูได้นะ
เอ้ยปลาขาวน้อยปลาจะแห้งน้อยนี่ละ
เออ เขาก็จะไปเบิ้งเจ้าตึกจะรุงได้ดินะ
ฮะ
<laughs> นี่บ่แถวแคมห้วยนี่บ่
เออตึกแถวแถวน้ำมันนี่ละ บ่ได้เวะที่ทางไปย่อเบิ่งก่อน้ำละ
ดูอลีชนะว่าบ่ได้เวะไปอย่างเงี้ยไปย่อ
บ่ได้ดู เขาบ่ได้เอ็ดเวะ
<laughs> เออ อยากกินปลาชื่อในลูกหลานใช้เบ็ดใช้หม่องก็พอได้กินนะ
บ่มีได้ค่อยบ่ได้มีลูกมีหลานได้ลูกหลานค่อยลูกค่อยหนีเลย
ไปใช้มด
เขาไปหาเงินมาเลย
โอ้เด้เขาได้ยังพระเขายังฝากเงินมาให้
อยู่ผู้เดียวนะ เออได้อยู่พอได้กิน เขาพามาเหอะค่ะ
จะรุงเจ้าห้างมันสิอันนั้นบ่นี่คือห้างแท้
ฮะ ห้างกัน
ห้างมันได้แต่ปลาใหญ่เนาะไม่เท่าเนาะ
ห้าง บ่ได้ไงละป่าทำโปรตีนโปรมือนี่ละ
เออ
อย่าตึก
ข้อยก็จะท้าเบิ่งจะถึกจะรุ่งแล้วบัดนี้มันสิได้บ่หรือบ่ได้
เนาะ
<laughs>
ลองเบิ่ง พอได้กินไปแต่ละเถอะ
จะรุ่งบ้านเฮาเอิ้นตัวนี้นี่
เออ
จอมย่อจอมย่อได้เนาะหรือว่าปะไว้เฮิงบ่
เจอบ่แล้วจำย่อจำย่อนี่แหละ
ถือว่าดุขนาด <laughs>
<laughs> ใจมากเลย
เออ
บ่มี
มักมาแล้วจะเฮ็ดได้แต่ละอันกะ
เออ
คือกันกับบางคนเฮ็ดใช้เบ็ดนั่นแหละมักเบ็ด้
จำย่อจำย่อนี่แล ว
ผู้ใช้หม้องก็มักหม้องจะเฮ็ดได้
เออไปเอ็ดอันใดก็มักอันนั้นเลย
<laughs> เออ มักก็มันต้องได้นำได้คันว่าบ่ได้โอ้ยมักซำใดก็ยากคือกันได้
จังแล้วเออได้ก็ช้ำช้ำช้ำได้ช้ำจะลุงนี่ละ
<laughs> เออ
เออได้หลายก็บ่ได้
เต็มบ่คลองแต่ละเธอน่ะน้ำแกงแต่ละเธอน่ะ
โอ้ยเต็มคลองมันก็ได้อะไรแล้วลูกเอ้ย
<laughs>
ที่ช่างเต็มเด้
อย่าว่าเต็มคลองเจ้านะโจ
เด้
เห็นอะไรนี่นะ
ได้เธอละปี
กลางอะไรนี่นะ
ได้เธอละปีงละได้ บ่แม่นที่ว่าได้จนว่าเต็มคลองเต็มโมงได้ ได้เธอละปีง ไป คำจะไปใจมาก ใจมากก็ไปนะ
เช่นนั้นเลยนี่นะจะกลางบ่นี่นะ
เอออย่ากลาง
เอาเอาใช้รู้ตัวนี้นะ นี่ใช้ตัวนี้พอบ่
กลาง
เออตัวนั้นก่อน
ใหญ่นี่ได้จ้ะ
ฝนก็ตกฝนตกนี่เมื่อไรฝนตกนี่เนาะ
โย้ยฝนแห้งก็หอบเมื่อแหละหนาว
อย่าว่าฝนตกก็ชูอยู่โย
บ่ได้
<laughs>
บ่ต้องแห้งก็หอบแหละหนาวเลย
เอา
บ่ชูได้ เขาว่าไปพบผู้ไปบ่หนาวแล้วก็ปบได้ ทุ่มฝนบ่ต้องแห้งก็ไป
ไข่ปลามันหลายปีนี้นะ
จักแหละ ว่าหลายพยังบ่ได้จักเถอะไปตึกจะลุงน่ะ
อืม
บ่ได้ได้ได้
โอ้บัดกลางแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะ
เออ ว่ามันหลายเพิ่นบ่ได้ได้จักเถอะ
เฮ็ดในคลองคัดเอวหันบาดนี่
เออเจ๊เอวนี่ เฮ็ดไปนี่ละ น้ำซัดเนาะ
เออบ่ครึ่งว่าจะไปได้
เออ น้ำซัดน้ำไหล นี่นะ เฮ็ดไปนี่ละ ชีวิตที่จังหาบ่พอได้ดอกหาไป
อืม ต้องได้พอกินในแต่ละเธอ
เออ เออได้อยู่พอกินนะ
เดี๋ยวเราสิเบิ่งเพิ่นย่อก่อนดู
จำกินนะ
นั่นคือป่าบอน
ฮะ จำกินนะพอได้อยู่ ได้เต็มคลองเต็มโมงคือเขาจะบ่ได้ได้ มันบ่มีปลาบานนี่นะ
จอมละย่อจอมละย่อในนี้เลย
เออ
เออแบบนี้เลยวิธีการตึกจะรุงได้
แนวนี้แหละ เออ น้ำโหยใหญ่นั่นออกเนาะ
ไปตึกอยู่ห้วยใหญ่เป็นอะไร
ไม่ได้นี่ ถือเป็นหยอกมือหยอก
อย่าพาเว้าไม่ย่อบ่ทันได้ย่อเว้าบ่ถือแล้วมันก็บ่ถือแหละบ่ถืออีหลีห่า
อ้าวน่ะ มันบ่ถืออีกแล้ว
ยังบ่ได้จักตู้อยู่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้น่ะ
จังแหละมือมือหยอกแล้วค่ะ
โอ้มือย่อแล้วก็มือเนาะ
โยเอ็นอะไรก็มันบ่ได้ บ่มือที่เอ็นอะไรฝนตกแล้วก็หนาวแล้วก็พบแล้ว
บ่มือเลยตึกอยู่หั่นแหละย้ายบ่อนไหม
โอ้ ย้ายไปเที่ยวเด้ มันบ่มีป่าบ้านนี่บ่คือบ้านอื่น
แถวบ้านพุ่นแถวบ้านน้อยพุ่นยังมีหลายอยู่เด้
หืม
แถวทุ่งนานะ
อืม ไปบ่ได้
เห็นเขาคิดเบ็ดได้อยู่
ได้แถวพุ่น แถวโฮชยะนะปลาน่ะลายกว่าทางนี้ ก็ยังว่าลายนะเขาหาเขาได้เขาคิดเบ็ดน่ะ
อืม เด้นี่ทึกเลยทึกทางนอกฮะ
เออ
โอ้ทึกป่าตัวนึงไว้ได้เอาไว้ได้มันสิออกเลย
มันบ่ มัน
จะมาทึกอยู่ทางนอกป่านะก็มันม้วนเขาเออ
พอแล้วมันอันนั้นเด้น้ำชัดเด้
ฮะ โอ้
น้ำชัด
ทึกอยู่ทางนอก ได้ตัวนึงแล้วปลาเข่ง
เออ พอถึงน้อยนี่ละ
เออช้ำนี้แหละป่านะ
เออ
จะได้ง่ายกับบ่ง่ายเนาะ
บ่บ่มีอันนี้
คะแนนมันทึกหลายหันกะ
คะแนนมันเถอะ
โอ้ จอมเขาเดียวย่อจอมเขาเดียวย่อได้ทุกคนแบบนั้นได้วิธีการตึกจะรุง
อืมนั่นนะ กันแท้ผัดแท้
ขึ้นมาแช่ไว้เป็นชามสี่ชั่วโมงจะมาย่อเอาเฮ้ยมันเข้า
บ่แล้วมันพอดีกับปูกัดจะลุงแหละ
เฮ้ยมันเข้าหลายๆก้อนเนี่ยว่ะ
โอ้ยจังมันที่มาเข้าจำใดเฮาบ่เห็นมัน จังมันที่เข้าในเข้าหลาย
อันนี้ย่อเวลามันลอยลิ้นลอยผ่านไปผ่านมามันทึกเนาะ
เออ หามันลอยผ่านไปผ่านมาแล้วเธอมันถือ เฮาบ่เห็นมัน
รถนี่มาตลอดเลยเขา บ่นั้นเขาบ่ฮู้ว่าน้ำท่วมทางนะนี่
เนาะ
ไปกลับไปกลับรถไถนะนี่รถไถหลายคันเลยครับนะ
ไปเลยเลยดำไปเลยเลย ดำไปก็รถมันตายใช่ไหม
โอ้ไปบ่รอดแล้ว จักเท่าไรเมตรผู้อยู่หั่นน่ะ
คำหูจักอยู่เด้น้ำโท่มฝนตก
คิดว่าสิพ่อไปได้หั่นแหละ
มันบ่คือตะเก้าเฮ้ยมันก็บ่ได้ดอกน้ำหวานแหละ กลับคืน ไปทางมันได้รถมันเป็นหยัง
หน่อยอีก
อืม อันนี้แหละ
สมอย บ่ทึก โอ้
คือ
เมื่อยน้ำเจ้าข่อยเที่ยวนี้จุ่มย่อจุ่มย่ออยู่นี่
เมื่อยหยัง
หนักหลายเติบได้นี่น่ะเนาะ
เนี่ยเออนักได้เลย เนี่ยใจมากเมื่อยหยัง
เออ
แต่ก็ติ๊กเดือนหกโคนแต่ก็เขาไปเที่ยว
บ่ไหน เออ
นี่เขาเที่ยว
ตึกอยู่พุ่นพุ่นทางทางบนเขาเฮ็ดคูไหมบ่อยู่ทางเราบ่ทึกบ่
ใช่แหละบ่ได้จืด บ่ได้จืดบึง เดินทาง
ป่าในกระบอนเคยทึกจังทึกได้
เออบ่แม่นชื่ออันคูบอนได้
เออ
บอนเคยชื่อก็ยังชื่อบอนบ่เคยชื่อนั่นก็ช่ำเจ้าสิตึกได้
เออ
บ่ดอนนี้นะมันเคยได้อยู่
ฮะ หลายบ้านเลยบ่ย้ายบ่บ่เจ้านี่
บ่อยู่นี่แหละ
โอ้เอาอยู่นี่เลย
เอาอยู่นี่เลย
<laughs>
ย้ายไปใช้
เอาฝนก็ตกเลย
ลงมาแล้ว
โอ้ตกลิ้นยี่ยี่ยี่มาเลยไปก่อนค่อยไปเลย
อ่า เออเออไปดิไปดิไปดิ
ขอบใจขอบใจ เออ
ใจมากเลยอยู่นี่แหละเมื่อแล้วก็เมื่อ
<laughs> ใจมากก็อยู่เลยเฮ็ด <laughs> ชุกมันยัง ชุกมันยัง อ้าวทุกคนเรากำลังเดินทางกลับบ้านนะ แต่ว่าเห็นชาวน้อยเลี้ยง ควาย ก้อยก้อยก้อยเฮาก็สิล้มบ้านนี่ ย่างมานี่ก็สิล้ม โอ้ เฮ็ดหยังเลี้ยงควายไว้ละ
เออเลี้ยงควาย
จากโต๊ะควายน่ะตัวเดียวนี่แหละ
บอ สามตัวเอาเอาออกมาสามตัว
เออ มากับไฟมาหน้านะ
มากับแม่เฒ่ากับน้องสาว
ใช่น้องชาวพัด
น้องสาวขึ้นแล้วขึ้นเถกแล้ว
ขึ้นทิ้ง อืมจูงไว้คือบ่พูไว้ใช่ จูงมาในนี้เลยจูงกิน
จูงไว้ ตัวนั้นเอาไปผูกไว้แล้วตัวนี้เลยเอาย่ามันลงเข้าค่ะ
จูงจนมันอิ่มพู้นแล้วบ่นี่นะ
เอออย่างน้อยอย่างน้อยก็เอาไปผูก
พูดอยู่ใช้
พูดแล้ว
เออ
ผูกโง่แน่ทางนั้น
คำผู้บ่มือนี่นะ
เออสีคำพูดแล้ว
คำแล้วก็มือมาเลี้ยงควาย ควายจากโตก็สามโต
อืมเอาออกมาสามตัวควาย
สามโต
เจ็ดแปดตัว
ควายลายเทะ
<laughs> แม่ใหญ่มันจะเท่าสามตัวนี้แหละ
สามโตตัวมีใหญ่ๆนะ
อืม
แต่ว่ามีตัวน้อยนำ
อืม
แปดโต งูจากโตใช่
โง่นะ โง่ก็ เจ็ดโตบ่คือว่า
ผมมีแต่งูกระลายควายกระลายนี่นะ
<laughs>
ชื่อในลาตัวนะ
ชื่อลักกี้
ลักกี้
เดี๋ยว
ชื่อลักกี้ชื่อลินได้ใช่
ชื่อเล่นก็ลักกี้
ชื่อลินก็ลักกี้เออ
<laughs>
ชื่อคำเห็นก็ลักกี้ชื่อลินก็ลักกี้
บ่ชื่อเขาเห็นสุภาพร
โอ้ย ชื่อแท้ชื่อชูพพร
แมน
ชื่อลินน่ะชื่อลักกี้
อืม
อายุจักปีแล้วล่ะ
สิบห้าแล้ว
สิบห้าปีเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าอยู่
เรียนห้องไหน
ไปนี่ก็มาหกแล้ว
โอ้มหกแล้ว สามสิบห้าทุกคน เรียนอยู่ห้องมหกแล้วได้ อืม หน้าเนาะอันนี้แม่นบ่หน้าตัวนี้นะ
บ่หน้าเพิ่นนี่
โอ้หน้าเขาเอาควายเอามาเลี้ยง
อัน เอาควายเอามาคู่นี่เออมา
จ้างบ่จ้างเลี้ยงอยู่เดินเขาบ่
จ้าง จ้างเลยที่เดินเขา
โอ้ได้จ้างเลี้ยงได้ทุกคน
เดินผู้เจ้าย่ามันอันนั้นมันคิด <laughs> บ่มีหญ้า
อืมงามบ่มีแล้วจ้างเลี้ยงอยู่หน้าหมู่เท่าไรนี่จ้างนะ
สองแสนห้า
สองแสนห้าเอาควายเอามาเท่าไรตัวก็ได้ หรือว่ากำหนดบ่
เอา อีกตามผู้เจ้าชื่อเอามา
เออเอามาหลายตัวก็ได้ อืม
เลี้ยงเท่านี้ชื่อๆผ่านนี้ชื่อๆเออชอบผ่านนี้
เลี้ยงเท่านี้ชื่ออีก ถ้าพูดก็ไปบ่ได้อีกถ้าพูดก็
เออทางคุณของเพิ่นเด้
โอ้
เพิ่นก็เลี้ยงงู
งาก็มีการขายด้วยทุกคนจะแตกต่างกันกับแถวเข้าไปแถวชนเผ่าแถวเมืองนอกในจะจูงกินทั่วทีบเลยเดินไปกะยา แต่ว่าแถวนี้เขามีครอบมีเขตได้ ให้ เลี้ยงทั่วไปพอมันมีเดินมีอาหูหอบมาเลยถ้าเขาอยากเอาไปเลี้ยงเดินหมู่ก็ต้องได้ จ้างนี่ดิ บริเวณเท่านี้เนาะช่องเชนนะแถวนั้นแหละเนาะเอาไปฮอดพุ่นเละ ฮอดป้าพุ่น แต่ว่าหน้าเขานี่คันตัวนี้มีเดินในนี้แบบขึ้นไปถึงครับไปมีหน้าอีก มีข้าวคันงูตัวนั้นก็แม่นบ่
บ่เป็นของเพิ่น
เอาเขาชื่อเลยคือคำมาพูดอยู่นี่ช่ะ <laughs> เขาชื่ออะไรญานี่ ควายตัวนี้ก็มันม่านมันจะได้ลูกได้นี่ ดุเนาะ จูงควายกินหญ้ามืดมือผู้แลจังมือนี่กะ ขี่รถมาบ่
ย่างมา
ย่างมา วางมือแรงน้ำท่วมได้ เอาพอดีเดินทางที่กลับบ้านทุกคนก็พอดีเจอผู้ชาว เลี้ยงควาย <laughs> ก็เลยแวะหาเพื่อนหน่อยนึง พ่อได้ชอบถาม อ่าชื่อเชียงเฮียงน้ำเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลินน้ำเด้อ โอกาสหน้าพบกันใหม่เดี๋ยวนี้สิเดินทางกลับบ้านก่อนโชคดีขอขอบใจหลายๆเด้อ
ไป